พูดถึงนักแสดงนะ มันมีบางคนนะที่โดนค่ายหนังเท หรือบางคนเนี่ยผู้กำกับไม่ได้ชอบตั้งแต่แรกอยู่แล้ว คือเอามาแสดงเพื่อเป็นตัวคั่นเท่านั้น ที่หนักสุดๆเลยนะ โดนไล่ออกระหว่างถ่ายทำก็มี วันนี้เราจะมาคุยเรื่องนี้กันครับ มาดูกันว่ามีใครบ้างที่มาถูกที่แต่ผิดเวลานะครับ JZB Studio Presents นักแสดงที่ถูกเท นักแสดงคนแรกที่เราจะพูดถึงนะครับ มีชื่อว่าอเล็กเพอร์ติเฟอร์ฮะ อเล็กเนี่ยถือเป็นนักแสดงอีกคนหนึ่งครับ ที่มีผลงานแสดงเด่นๆ หลายต่อหลายเรื่องเลยครับ และก็ถูกค่ายหนังเทเช่นเดียวกันครับ อเล็กแจ้งเกิดจากการเล่นหนังเรื่องหนึ่งครับ ที่มีชื่อเรื่องว่า Stormbreaker หนังเรื่องนี้ฉายตอนปี 2006 นะครับผม และเรื่องนี้ก็วางแผนที่จะทำภาคต่ออีกด้วยนะครับ แม้เรื่องนี้จะทำให้อเล็กแจ้งเกิดนะครับ แต่มันก็ทำให้หนังเนี่ยมรณภาพครับ เพราะตัวหนังขาดทุนยับจนนายทุนร้องชิบหายเลี้ยวเลยครับ แผนสร้างภาคต่อเรื่องนี้เลยโดนยกเลิกไปครับ 5 ปีต่อมาหลังจากที่ Stormbreaker ฉายนะครับ อเล็กได้เติบใหญ่จนไม่เล็กครับ เขาได้รับบทเป็นพระเอกในหนังเรื่องหนึ่งที่มีชื่อว่า I am Number 4 นะครับ หนังเรื่องนี้เนี่ยสร้างจากนิยายนะฮะ และตอนนั้นค่าย Fox นะครับที่ถือลิขสิทธิ์นิยายเรื่องนี้ก็วางแผนที่จะทำภาคต่อยาวๆตามฉบับนิยายเลยครับ แต่ไม่รู้ว่าเป็นเบญจเพสของนายอเล็กหรือเปล่านะฮะ เพราะ I am Number 4 เนี่ยดันมาเจ๊งซ้ำรอยกับเรื่อง Stormbreaker เลยครับ โดนเทเรื่องแรกไม่เป็นไร โดนเทเรื่องที่ 2 อเล็กเริ่มเดินเซ ที่โคตรซวยไปกว่านั้นนะครับ ในปีที่ I am Number 4 เข้าฉายเนี่ย มันเป็นปีที่อเล็กได้เล่นภาพยนตร์อีกเรื่องหนึ่งด้วยนะครับ ภาพยนตร์เรื่องนั้นมีชื่อว่า Busy ครับ ซึ่ง Busy ก็เจ๊งอีกครับ เท่านี้ยังไม่พอนะครับ เพราะต่อมาเนี่ยอเล็กได้ร่วมแสดงภาพยนตร์เรื่อง Magic Mike นะครับ เรื่องนี้ไม่เจ๊งครับ ทุกคนใจเย็นก่อนนะ อย่าเพิ่งคิดว่ามันเจ๊ง มันมีออกมาหลายภาคเลยนะครับ แต่อเล็กนะครับได้เล่นแค่ภาคเดียวครับ เขาไม่ได้ถูกเรียกให้กลับมาเล่นหนังภาคต่อของเรื่องนี้ครับ เหตุเพราะแชนนิงเททัมนะครับโปรดิวเซอร์ของเรื่องไม่ชอบอเล็กเพอร์ติเฟอร์ครับทำให้อเล็กโดนเทไม่ได้ไปต่อกับหนังเรื่องนี้ครับ น่าเสียดายมากนะครับที่หนังหลายเรื่องที่แกเป็นพระเอกเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จด้านรายได้นะครับ ต่อให้คุณจะหล่อแสดงดีแค่ไหนนะครับ แต่ถ้าหนังเจ๊งคุณก็ถูกเทไม่ได้ไปต่อครับ คนต่อไปนะครับที่โดนเทนะฮะมีชื่อว่าอีริกสตอร์ใช่เหรอมันออกเสียงงี้เหรอ
อีริก สตอล
ถ้าคิดว่าอเล็กเนี่ยน่าสงสารแล้วนะครับอีริกเนี่ยหนักกว่าหลายขุมเลยฮะ นักแสดงชายคนนี้นะครับโดนไล่ออกจากบทกลางทางครับ ระหว่างถ่ายทำเรื่อง Back to the Future ก่อนที่ไมเคิลเจฟ็อกเป็นมาร์ตี้แม็กฟลายในเรื่อง Back to the Future นะครับ บทนี้เนี่ยตกเป็นของอีริกนะครับผม แต่หลังจากที่หนังถ่ายทำไปได้หลายสัปดาห์นะครับ ผู้กำกับเรื่อง Back to the Future เนี่ย รู้สึกไม่ชอบอีริกครับ เพราะอีริกเนี่ยแกเป็นนักแสดงสายแบบจริงจังแนวซีเรียส พอมาอยู่ในหนังเรื่องนี้แกไม่สามารถดึงอารมณ์ขันออกมาได้ครับทำให้ผู้กำกับเนี่ยตัดสินใจครับไล่อีริกออกแบบดื้อๆเลยครับไปไปไปซะมึงสิไปใส่ก็ไปบักฮากินหัวมึงต้องพูดก่อนนะครับว่าจริง ๆ แล้วผู้กำกับแกไม่ได้อยากได้อีริกมาเล่นเป็นมาร์ตี้แม็กฟลายตั้งแต่แรกอยู่แล้วครับผู้กำกับแกอยากได้ไมเคิลเจฟ็อกครับแต่ไมเคิลเจฟ็อกตอนนั้นเนี่ยติดถ่ายทำอีกโปรเจกต์หนึ่งอยู่ ซึ่งในเวลาต่อมาผู้กำกับก็ได้สมใจอยากครับเพราะว่าไอ้โปรเจกต์ที่ไมเคิลเจฟ็อกแกถ่ายเนี่ยทางนั้นเขาอนุญาตครับให้ไมเคิลเจฟ็อกมาถ่าย Back to the Future ได้อีริกคือหนึ่งในนักแสดงอีกคนนะที่น่าสงสารที่สุดแล้วนะครับเหมือนเป็นแค่ตัวสำรองที่เอามาฆ่าเวลาเพื่อรอไมเคิลเจฟ็อกครับที่ถ้าเกิดว่าเราอยู่ในจักรวาล The Flash นะครับเราคงได้เห็นอีริกนะฮะเป็นมาร์ตี้แม็กฟลายเฮ้ยเชี่ยสปอย คุณผู้ชมทราบไหมครับว่าเดิมทีเราจะได้เห็นไรอันกอสลิงนะครับแสดงนำในเรื่อง The Lovely Bone ของผู้กำกับปีเตอร์แจ็กสันเลยครับ อ้าว แล้วไปไปมามาทำไมมาร์ควอลเบิร์กได้รับบทนำ เรื่องมันเกิดจากปีเตอร์แจ็กสันนะครับได้ทำการไล่ไรอันออกจากโปรเจกต์ครับเหตุเพราะไรอันในตอนนั้นนะครับมีน้ำหนักมากเกินไป โดยไรอันนะครับเขาคิดว่าตัวละครในเรื่องนี้เนี่ยควรจะมีน้ำมีเนื้อหน่อย แต่ปีเตอร์แจ็กสันเนี่ยไม่เห็นด้วยนะครับโปรเจกต์ภาพยนตร์เรื่องนี้ของแกเนี่ยมันใหญ่นะครับแกไม่สามารถควบคุมนักแสดงทุกคนได้ครับใครมีปัญหาหรือไม่สามารถทำตามที่แกต้องการได้ แกเอาออกเลยครับหลังจากที่ไรอันถูกเทนะครับปีเตอร์ก็ไปสะกิดมาร์ควอลเบิร์กครับให้มารับบทเป็นพระเอกแทนเอ็ดเวิร์ดนอร์ตันครับเป็นนักแสดงอีกคนหนึ่งนะที่ผมจัดให้อยู่ในเบอร์ต้นๆของวงการเลยครับคือแสดงดีมากแกเคยถูกเสนอชื่อเข้าชิงออสการ์อยู่ประมาณ 3 ครั้งมั้งแม้จะไม่เคยได้รางวัลออสการ์นะครับแต่การถูกเสนอชื่อเข้าชิงเนี่ยมันเป็นสิ่งที่พิสูจน์แล้วว่าแกเก่งครับและคนเก่งๆอย่างเอ็ดเวิร์ดนอร์ตันก็ยังถูกเทได้เลยครับจำกันได้หรือเปล่าแกเคยเล่นเป็นเดอะฮักด้วยนะครับแล้วก็เป็นฮักที่อยู่ในจักรวาลมาเวลแล้วด้วยนะคือก่อนหน้าแกเนี่ยมันจะเป็นฮักอีกคนนึงนะครับไอ้ตานั่นแกชื่ออะไรวะเดี๋ยวผมขึ้นรูปไว้แล้วกันนะครับคือก่อนจะมามีเอ็ดเวิร์ดนอร์ตันเนี่ยมันเคยมีเดอะฮักทำออกมาก่อนฉายตอนปี 2003 นะครับผมไอ้ฮักเวอร์ชันนั้นน่ะไม่ได้ถูกสร้างโดยมาเวลนะครับตัวที่มาถูกสร้างโดยมาเวลจริงๆเนี่ยคือเวอร์ชั่นของเอ็ดเวิร์ดนอร์ตันและเอ็ดเวิร์ดเนี่ยก็รักบทเดอะฮักมากๆเลยนะครับในเมื่อรักบทเดอะฮักขนาดนั้นทำไมพอมาอเวนเจอร์ภาคแรกเนี่ยเหตุใดมาเวลถึงไม่ใช้เอ็ดเวิร์ดนอร์ตันกลับมารับบทเป็นเดอะฮักเลยครับทำไมถึงเป็นมาร์ครัฟฟาโรนะครับที่มาสานต่อบทนี้แทนนอร์ตันนั่นก็เพราะว่ามาเวลนะครับเทเอ็ดเวิร์ดนอร์ตันทิ้งครับเอ็ดเวิร์ดนอร์ตันเนี่ยต้องการที่จะให้ตัวเดอะฮักนะครับออกไปทางโทนมืดมนจริงจังนะครับซึ่งมันไม่ตรงกับสิ่งที่ Marvel Studio ต้องการนะครับเขาอยากให้เดอะฮักมีความสดใสมากขึ้นเขียวอี นั่นแหละครับสุดท้ายเอ็ดเวิร์ดก็ไม่ได้ไปต่อในบทนี้ครับจริงๆมันยังมีอีกอย่างหนึ่งนะครับที่สื่อเขาคาดเดากันนะครับสาเหตุที่นอร์ตันไม่ได้ไปต่อเนี่ยมันมีเกี่ยวกับเรื่องรายได้ของหนังด้วยเวอร์ชั่นที่แกแสดงเนี่ยหนังมันรายได้ไม่เข้าเป้าเท่าไหร่ครับมันขาดทุนนั่นแหละอะทำให้ค่ายมาเวลนะครับไม่เอาแกจะว่าไปแม่งไม่มีใครพูดถึงฮักเวอร์ชั่น 2003 เลยเหรอวะผมว่าเวอร์ชันนั้น cast พระเอกกับนางเอกเนี่ยถูกใจผมมากเลยนะไล่เลี่ยกับเอ็ดเวิร์ดนอร์ตันเนี่ยก็นี่เลยครับเทอร์เรนซ์ฮาวเวิร์ดนักแสดงคนนี้ได้ร่วมแสดงหนังมาเวลเหมือนกันนะครับโดยเขารับบทเป็นโรสดี้นะครับใน Iron Man ภาคแรกและหากจะบอกว่าในช่วงเวลานั้นเทอร์เรนซ์เป็นนักแสดงที่มีชื่อเสียงมากกว่าโรเบิร์ตดาวนีย์จูเนียร์เนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่อะไรครับเพราะว่าโรเบิร์ตดาวนีย์จูเนียร์เนี่ยแกเคยโด่งดังในอดีตมาแล้วแต่แกไปเสียคนเพราะยาเสพติดนะครับ Iron Man เนี่ยมันถือเป็นหนังที่เรียกว่าให้โอกาสแกอีกครั้งนะครับหลังจากที่แกเลิกยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดแล้วพอหลังจาก Iron Man ภาคแรกฉายจบลงไปปรากฏว่าตัวหนังเนี่ยประสบความสำเร็จโรเบิร์ตดาวนีย์จูเนียร์เนี่ยกลับมาดังอีกครั้งนะครับทำให้ภาค 2 นะครับค่ายต้องอัพค่าตัวโรเบิร์ตดาวนีย์จูเนียร์เพิ่มขึ้นครับซึ่งแน่นอนว่ามันต้องไปลดค่าตัวอย่างเทอร์เรนซ์ฮาวเวิร์ดลงครับทำให้ฮาวเวิร์ดเนี่ยไม่พอใจอย่างมากนะครับออกจากบทนี้ไปในที่สุดนะครับผมแปลบทสัมภาษณ์ของฮาวเวิร์ดมาด้วยนะฮะผมไม่ได้มีปัญหาอะไรกับคนที่มาสานต่อบทนี้จากผมทางค่ายบอกกับผมว่า Iron Man 2 จะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนไม่ว่าจะมีตัวผมอยู่ในเรื่องหรือไม่มีพวกเขาจะไม่เพิ่มเงินให้ผมอย่างที่เขาเคยพูดไว้และจะให้ผมกลับมาเล่นบทนี้ด้วยค่าตัว1ล้านดอลลาร์สรุปก็คือตกลงกันเรื่องค่าตัวไม่ได้นะครับก็เลยถูกเทฮะคนต่อไปที่จะพูดนะครับเป็นการถูกเทที่เห็นพ้องร่วมกันระหว่างนักแสดงและผู้กำกับครับคนคนนั้นก็คือนาตาลีพอร์ตแมนครับเธอเกือบจะได้เล่นเป็นจูเลียตในเรื่องโรมิโอแอนด์จูเลียตที่ฉายตอนปี 1996 แล้วนะครับแต่ในท้ายที่สุดนะครับผู้กำกับและทางนาตาลีเนี่ยก็ตกลงร่วมกันครับว่าหนังเรื่องนี้ไม่ควรมีนาตาลีพอร์ตแมนมารับบทเป็นจูเลียตเหตุผลที่นาตาลีออกจากบทนี้นะครับเพราะตอนนั้นนาตาลีอายุ 13 ซึ่งห่างจากลีโอนาร์โดพอสมควรครับลีโอเนี่ยอายุ 21 ปีครับตัวนาตาลีเองเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่อยากเล่นนะครับเพียงแต่มันยังเด็กเกินไปที่จะเล่นบทแบบนี้ท้ายที่สุดครับผู้กำกับก็ได้นักแสดงแคลร์เดนส์นะครับมารับบทจูเลียตไปในที่สุดนักแสดงคนต่อไปนิโคลัสฮาวส์นอกจากในเรื่อง X-Men แกก็มีหลายเรื่องนะครับที่สร้างชื่อไว้เยอะเลยเล่นได้ทุกบทบาทจริงๆแต่นิโคลัสเนี่ยเป็นหนึ่งในนักแสดงครับที่เวลาแกตั้งใจจะไปออดิชั่นบทสักบทหนึ่งเนี่ยแกมักจะแห้วไม่ถูกเลือกยกตัวอย่างเช่นเรื่อง The Batman นะครับแกออดิชั่นแพ้โรเบิร์ตแพตติสันครับไปออดิชั่นบทในเรื่อง Top Gun Maverick นะครับก็แพ้ให้กับนักแสดงไมล์เทเลอร์ฮะไปออดิชั่นบทตัวร้ายหลัก Mission Impossible ภาคล่าสุดก็ไม่ถูกเลือกครับเอาล่าสุดเลยพี่แกไปออดิชั่นบทซูเปอร์แมนในหนังซูเปอร์แมนภาคใหม่นะครับก็เป็นหนังที่เจมส์กันจะกำกับนะครับแกก็แพ้และเสียบทให้กับนักแสดงที่มีชื่อว่าเดวิดคอเรนสเวตนะครับแม้นิโคลัสเนี่ยจะโด่งดังแค่ไหนนะครับมีผลงานที่สร้างชื่อไว้มากมายแต่ถ้าเขาไม่ใช่คนที่ใช่ของผู้กำกับนะครับ ยังไงเขาก็ไม่ใช่ครับ ตอนที่ผมคิดไอเดียคลิปนี้เนี่ย ผมนึกถึงหน้าเฮนรี่คาวิลขึ้นมาเลยนะ คือคิดเลยว่าถ้าจะพูดเกี่ยวกับประเด็นนี้เนี่ย ยังไงมันก็ต้องมีชื่อนักแสดงคนนี้อยู่ในคลิปที่จะพูดครับ ผมจะไม่พูดถึงบทซูเปอร์แมนของเขานะครับว่าทำไมเขาถึงไม่ได้ไปต่อในบทนี้ เพราะว่าเคยทำไปแล้วนะฮะ เดี๋ยวจะขึ้นลิงก์คลิปไว้ให้ข้างบนนะฮะ ใครที่ยังไม่ดูก็เข้าไปดูได้นะครับ หลายคนอาจยังไม่รู้นะครับเฮนรี่เนี่ยเกือบได้เป็น 007 ด้วยนะครับ ย้อนไปตอนปี 2005 เฮนรี่ไปออดิชั่นบทเจมส์บอนด์ครับ แต่เขาแพ้ให้กับแดเนียลเครกครับ หลายปีต่อมาเนี่ยเฮนรี่ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับว่าที่เขาแพ้เนี่ยเขาคิดว่าน่าจะเป็นที่ตัวเขามีน้ำหนักเกินไปหน่อย แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะครับ เพราะมันมีบทสัมภาษณ์ล่าสุดนะครับจากผู้กำกับ Casino Royale ออกมาครับ ซึ่งผู้กำกับแกพูดถึงเฮนรี่ตอนที่ไปออดิชั่นบทนะครับว่าถ้าแดเนียลเครกไม่มาออดิชั่นวันนั้นนะครับเฮนรี่จะได้บท 007 ครับเขาจะเป็นเจมส์บอนด์อีกคนที่ perfect ด้วยหน้าตาและรูปร่างที่สมบูรณ์แบบครับแต่มันติดตรงที่ว่าแดเนียลเครกเนี่ยมาออดิชั่นด้วยครับรวมไปถึงเฮนรี่ก็ดูเด็กเกินไปในตอนนั้นครับแหมอดีตผู้กำกับ 007 ออกมาพูดเองเลยนะด้วยอายุของเฮนรี่ตอนนี้เนี่ย 40 ผมคิดว่ายังเล่นบท 007 ได้อยู่ เพราะว่าโรเจอร์มัวร์เนี่ยแกก็เป็น 007 ตอนอายุ 40 เหมือนกัน แต่ดูทรงค่ายไม่น่าเอาเลยครับ เท่าที่ผมตามข่าวมานะ ผู้อำนวยการสร้างเขาอยากได้ 007 คนใหม่ที่อายุ 30 ต้นๆ เฮนรี่เนี่ยถูกที่ผิดเวลาจริงๆนะฮะ ค่ายบอกตอนนั้นมึงอายุน้อย ปัจจุบันมึงอายุเกิน อ้าวไอ้เฮนรี่ไม่ได้กล่าวนะครับคำนี้ ผมเชื่อว่าชีวิตมนุษย์เรานะครับมันขึ้นอยู่กับช่วงเวลาและโอกาสที่เหมาะสมด้วยนะ ที่แน่ๆเนี่ยอย่าเอาตัวเองไปเทียบกับคนอื่นนะครับว่าเอ้ยทำไมกูถึงไม่ได้ไปในจุดจุดนั้นวะ ถ้าไปคิดแบบนั้นนะครับมันจะทำให้เรารู้สึกด้อยค่าตัวเองฮะให้คิดว่าอ่ะมันเป็นเวลาที่เหมาะสมของเขาแหละมันคือโอกาสของเขาเหมือนตานิโคลัสแหละครับแม้เขาจะไปออดิชั่นบทที่อยากเล่นหลายต่อหลายเรื่องแล้วไม่ติดนะฮะแต่ในขณะเดียวกันนะครับบางเรื่องที่เขาเล่นไปเนี่ยนักแสดงบางคนยังไม่ได้บทที่เขาเล่นเลยครับโอเคครับถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง JCB กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของ JCB
Now I'm in the game, I was on the bench. First I was renting, now I'm collecting rent. Run it up. First it was the Beamer, now I want the Benz. Spending all the back like here I go again.